สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่า ประสบการณ์การไปดัดฟันนะครับ ก่อนจะไปดัดฟันนะครับผม ก็ผมไม่เคยไปทำฟัน จนเนี้ยตอนนี้อายุ 25 ปีแล้วผมไม่เคยไปร้านหมอฟันเลย ก็ล่าสุดเพิ่งจะไปปรึกษานะครับปรึกษาเรื่องการจัดฟันมาแล้วก็ ทำการเคลียร์ช่องปากนะครับก็คือตอนนี้ที่ทำไปวันที่2นะครับ ก็คือขูดหินปูนกับอุดฟันนะครับผม ตอนนั้นอะวันที่ผมไปปรึกษาครับวันแรกสุดเลยนะครับเราต้องใช้งบประมาณทั้งหมดประมาณ 2,050 บาทนะครับอันนี้จะเป็นร้านสมัยคาเฟ่นะครับตรงวุฒากาศนะครับตรงข้าม BTS วุฒากาศเลย ก็ผมไม่เคยไปทำฟันมาก่อนนะครับก็ครั้งแรกที่ไปก็จะมี เอ็กซเรย์กับพิมพ์ฟันนะครับผม ก็เตรียมไว้ 2,000 กับอีก50 บาทค่าเครื่องมือนะครับ แต่ว่าวันนั้นที่ไปปรึกษาก็คือหมอบอกว่า ฟันผมอะผุ5ซี่ ก็จะมีซี่หนักอยู่2ซี่นะครับ ก็คือ370กับ360นะครับก็คือโดนไปซี่ละ900ส่วนที่เหลือก็270 460แล้วก็470นะครับก็คือซี่ละ700ก็แล้วก็หินปูนในช่องปากผมเนี่ย ก็คือปานกลาง ก็ผมโดนไป 1,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าอุปกรณ์50 บาท ก็ไปเสร็จ2วันนะครับก็คือวันที่ไปปรึกษา1วันกับวันที่ขูดหินปูนกับอุดฟันเนี่ยครับ เราต้องใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 7,000 นะครับผม ก็คืออันนี้แค่ปรึกษาเอ็กซเรย์พิมพ์ปากนะครับเขาเรียกอะไรนะ พิมพ์เหรอ เออใช่พิมพ์ปากแล้วก็เคสผมอุด5ซี่ แล้วก็ขูดหินปูนระดับปานกลางนะครับของผมระดับปานกลาง ก็เบสเสร็จของผมเคสผมเนี่ย 7,000 แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะนัดไปอีกทีวันที่16นะครับ16พฤษภา ก็นัดดูฟันคุดนะครับว่าเราต้องถอนกี่ซี่แล้วก็ต้องผ่าไหมครับ ต้องผ่าไหมก็คือสองอย่าง ผ่ากับถอน ก็ไม่รู้ว่าจะโดนเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าถอนกับผ่าเสร็จก็คือได้ขึ้นเครื่องมือเลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปอัปเดตต่ออีกที EP หน้านะครับผม ก็มาบอกสำหรับประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเขาไม่เคยไปร้านฟันเลย